สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับร้านทำเล็บระยองnannynail กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำเล็บปลอมหรือเล็บ PVC นะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเราก็จะตะไบหน้าเล็บแล้วก็ เก็บทรงตรงขอบเล็บ PVC ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอเราตะไบหน้าเล็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องปัดฝุ่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดหน้าเล็บนะคะ เพื่อลบฝุ่นที่เกาะอยู่บนหน้าเล็บนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทาเบสนะคะ ทาให้ครบทั้ง 5 นิ้วเลยนะ พอเราทาครบทั้ง 5 นิ้วแล้ว ให้นำไปอบ 60 วินะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทาสีเจลกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะลงเป็นสีพื้นเป็นสีแดงก่อนนะ ต่อมาเราจะทาเป็นสีครีมนะคะ ทานิ้วโป้งกับนิ้วนางนะ แล้วก็นำไปอบ 60 หรือ 120 วินะ อันนี้เราก็จะทาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้สีเราเข้มขึ้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มเพ้นท์กันเลยนะคะ จะเป็นลายเชอรี่นะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มจุดวงกลมเป็นลูกเชอรี่ก่อนนะคะ ก็ทำให้ครบทั้ง 2 นิ้วเลยนะ นิ้วโป้งกับนิ้วนางนะคะทุกคน
นะ นะ ว่าเราเยอะๆ นะ เราแค่นี้นะ มันเป็นสิ่งนะ มันเป็นสิ่งนะ เราตึงตรงนี้นะเรานะ โอ้ย
พอเราทำส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็นำไปอบอีก 60 วินะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มเพ้นท์ก้านเชอรี่กันเลยนะคะ ทำให้ครบทั้ง 2 นิ้วเหมือนเดิมนะ
เขียวมันก็อยู่ มันจะไม่ขายกัน
เสร็จแล้วก็เอาไปอบอีก 60 วินะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะลงเป็น top coat นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ แนนฝากกดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ